โอ้โหไปเร็ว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 เคน เคนเร็วเร็วแหสิเปิด น้องเห็นบอกพุ่นน่ะพุ่นน่ะ โอ้ยเต็มแหอีหลีตัวนี้โอ้บาทเดียวพอเลยมาบ่ พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
แม่ เนาะ ปลาแม่ไข่ทองอ้วนๆมันตัวใหญ่สติ๊กไซอันนี้สองอันเลย
สวัสดีครับผมผมบ่าวเคนสติ๊กอีสานพอกะเทินครับ
สวัสดีจ้ะพี่น้อง
สวัสดียามเช้า
ตอนนี้ตีห้ากว่า
<laughs> บ้านเขาแจ้งเลยเด้อตีห้านี่
พาพี่น้องมาหว่านแหบ่อนที่มาหว่านมือหันที่ได้ปลากระสูบหลายๆนะจ๊ะ
เมื่อคืนฝนตก ฝนตกแห้ง
เหมือนสังกะสีรั่วเลยเมื่อคืนอ๋ออ๋อมา ก็เลยชวนเบลเคนมา
มาเบิ่ง
หว่านแห ตอนแรกว่าจะเข้าป่าหน่อไม้จ้ะเพราะว่าพี่น้องสั่งหน่อไม้เขามาหลายหลาย แต่ว่าฝนเมื่อคืนในน้ำคือสิเพิ่ม
น้ำคือสิเพิ่ม
บวกกับเช้านี้หัน
ต้อง
บอกเคนสติ๊กมีประชุมผู้ปกครองโรงเรียนจ้ะมีแต่เช้าเพราะว่าไปป่าหน่อไม้เนี่ยยันออกมาบ่ทันประชุมเนาะ
อืม
ก็เลยตัดสินใจว่ามาหากินหว่านแห
เอฟ ซี แถวนี้เจอกันอยู่โรงเรียนโพธิ์สวรรค์เด้อ
<laughs> โอ้บอกเคนสติ๊กมาบ้านเจอ เอฟ ซี หลายหลายจะย่างตลาดเจอคู่มือเจอกระทักทายกันเนี่ยเด้อจ้า
มา บัตรเลขแหกมานมึงเนาะ
ส่วนมากพี่น้องก็ทักทายบอกเคนสติ๊กวันนี้ว่า ขอบคุณที่ทักทายกันจ้ะ
แหกมานซะก่อน
ก็เตรียมเหนานแท้ บ่อนปากท่อคือเก่าจ้ะน้ำไหลออกจากนาเขา สะ เอ้ยเขาเขื่อนบ่แม่นเขื่อนเราบดาจ้ะ นี่มันจะเป็นน้ำแบบนี้ลองเบิ้งตอนเช้าเผื่อมีปลามาเล่น
งานน้ำปลาเลย
อ้า ผ่านเหบ่เตะ สิหาหวานตามปากท่อแบบนี้เลยจ้ะ ในท่อมีทั้งโตทั้งแตนบ่
บ่มี
บ่มีเนาะท่อผู้แตนหลาย ท่อใหญ่สุดผู้ ตึกตึกตักตักแน่
อืม
ดี
ตัวนึงอยู่
หนึ่งตัวปลาอย่างฮะ
ปลาขาว
ปลาขาว ปลาขาวหรือปลาซิวอ้าว
ชิวอ้าว
ซิวอ้าวอ่ะ เปลี่ยนท่อจะรุ่นกันต่อเนาะ
หรือท่อต่อไป
ติ๊กติ๊ก น้ำขึ้นแหงใช่บอกเคน เอาเหไปได้หัน โอ้ยบอกเคนไปเร็ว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 บอกเคน เคนเร็วเร็วเหสิเปิด น้องเห็นบอกพุ่นนะพุ่นนะ ค่อยๆบอกเคนค่อยๆเต็มเหเลย บึงจังมันขึ้นอยู่ ในเหหัน อุ้ย
อยู่อยู่ปะ
อยู่อยู่บอกเหอย่าเปิดเด้อ น้ำก็เชี่ยวขนาด แหงกว่ามือหันเนาะ
ง่ายก็ง่ายก็ น้ำมันแห้ง
ค่อยๆค่อยๆ ใจเย็น ค่อยๆค่อยๆ เขื่อน เป็นเขื่อนจ้ะปลาหลายหลายเขื่อนนี่เมื่อวานนี่เบาเคนก็มาเพิ่นตกปลานี่เพิ่นได้ปลากดหลายหลาย
มันเป็นหิน
เพิ่นประกาศให้ไปลงทะเบียนเกษตรกรเบาเคนสติ๊กก็ยังไม่ได้ไปลงจ้ะ เพิ่งรู้คือกัน คนในหมู่บ้านมันไปเอ็ดเบิดแล้ว มันจันทร์พอเลยเนาะเบาเคนเนาะ
จานไปเลยจ้ะ
อีหยังแอป แอปอีหยังนะได้ยินว่าสาธุสาธุ พี่น้องแอปอีหยัง อย่างจากตัวเมื่อกี้นี่เต็มแหบุ้งบังบุ้งบังอยู่ ข้างล่างมันเป็นตะปุ่มตะป่ำมันเกาะแห ไม่ได้แต่แหนั่นนั่นนั่นค่อยบอกเคนอุ้ย มาแล้วมาแล้วขอบคุณเจ้าที่เจ้าทางให้ลูกให้หลานได้อยู่ได้กิน โอ้ยเต็มแหอีหลีตัวนี้ อู้บาทเดียวพอเลยมาบอกเคนมาพี่มาพี่ มาพี่มาพี่บอกเคน มาพี่มาพี่ โอ้พี่น้องจ๋าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บอกเคนหน่อยเด้อพี่น้องพูดเต็มแหเลยอุ้ยดีใจขนาดเลย เอาขึ้นมาเอาขึ้นมาบาทเดียวพอเลยพอเลย อุ้ยดีใจขนาดเลย อ้างพี่น้องก่อนบอกกินนั่นขอรูปสักรูปหนึ่งแชะอ้างยิ้มยิ้มยิ้มล้อล่อเต็มแหเลยของแท้
งานคัก
อุ้ย คุณนะ พี่น้อง
ใจแป้วแล้วมาเศร้านี่บาทแรก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกมันจะตัวใหญ่ๆ ปาด
บาทแรกใจแป้วแล้ว
แม่นบ่นี่โอ้บ่แม่นแล้วมันมีอีกข้างล่างตัวนึงปลาเนี่ย สอง จักโต ปุ่นนะ ปุ่นนะ
หนึ่งสองสาม่สี่ห้าหกเจ็ดแปด
แม น่ะ
แปดโต
ว้าย อืมสุดยอดบอกเคคนหมานของแท้เอาไปหนึ่งนิ้วโป้
นึก นี่ก็สิบอยู่แล้ว
อืม
น้ำมันแห้ง
ว้าย เต็มเหอัญะเลย นั่นเป็นไดล่ะ ท่อเลขได้ตัวเดียวใจแป้วเนาะ
ใจเบี้ยวแล้ว
บางเคนว่าสงสัยสายๆมันจะขึ้นมาเล่นเด้อฝูงปลานี่ มานี่แล้วเว้ย
โอ้เพิ่นมาอยู่พี่นะ
อืม อืม
อุ้ยตัวงาม
มือหันลาบจ้ะพี่น้อง
ตัวงามขนาดเนาะ
ใส่ เด้อตัวนึง มือหันลาบเดี๋ยวยายก็เอาไปตากแดดจ้ะ แล้วก็แบ่งแถวที่ก็แบ่งเอื้อยให้ไปปิ้งนำเนาะบอกเคนเนาะ แบ่งเอื้อยให้ไปปิ้งยายก็เอาไปลาบ บาท บาทเดียวพอเลยพุ่นนะ พุ่นนะ ปิ้งถึงตัวแบบนี้เนาะ
หวานหวาน
ใช่สวยน่ะเลยลองอีกจักบาทจังเมื่อเนาะทางเงียบแล้วก็เมื่อนะบอกเคนเนาะ
ให้สวย เห็น
อ๋อยังอีกท่อนึงเลย
ยังอีก
แม่นแม่นเดี๋ยวไปลองอีกท่อนึงเนาะ
ยังอีกสองท่อผมบอก
แม่น
ไป
ไปรุ่นกันต่อจ้ะพี่น้องจ้า บรรยากาศยามเช้าจ้ะพี่น้องจ้า สดชื่นมากมื้อนี้น่าจะไม่มีฝน จักบุมันมักตกกลางคืน สรุปแล้วเมื่อกี้นี่ที่เดิมเบาเคนเบาหวานต่อจ้ะเอาทีเดียวเลย ไว้ ยันปลามันตื่นเพิ่นวะมือใหม่จังมาอีกฮะอยาก ย้ายที่ก่อนจ้ะ มาตรงนี้บันนี้ที่เราได้สี่ตัวมือค่ะ เขื่อนเหล่าบดาด้วยจ้ะมันจะทะลุหากันกับ ห่วยเซกาบ้านสติ๊ก
บามี
โอ้โหเปิดเปิด มือหาบอลนี้ได้สี่ตัว
บ่ดูว่าหน้ามันบ่แห้งคือฝั่งพุ่นเนาะแต่ว่าบ่ดูสิมีปลามาเล่นเนี่ย
แม่น เป็นหยังเฮาหมานแล้วหวานนั่นกะได้พออยากพอกินเลย แต่เฮาก็มาหวานเบิ่ง ไปเห็นเขื่อนบ่อนฝายน้ำตูนอยู่บนค่ะ บ่เคยบ่ได้ติดเชือกมานำบ่ซั่นสิลองหวานเบิ่ง เมื่อวานคนตกปรากฏเต็มหนึ่งบ่เคนวะ เต็มบ่อนน้ำตูนค่ะ
โอ้ปลาก็เฉยเป็น
บ่เห็นโดดบัดนี้ แต่ว่าปลากระสูบแล้วจริงๆเทื่อมันก็นิ่งเลยเนาะบ่เคนเนาะ
นิ่งนิ่ง
คือมือเขาเคนนึกว่าสิบ่ได้
เมื่อเช้านี้เมื่อกี้ก็คือการบ่เห็นมีตุ๊บตุ๊บตับตับแต่นอกจากเขาเห็นโดดแหละ เขาจะดูว่ามีปลามันโดดแต่ทีเล็ก
เห็นปะ
บ่มีแต่ตี
บ่มี
เป็นน้ำน้ำบ่แห้งบ่
แม่น เพราะว่ามันเริ่มเสมอกันเลยกับทุ่งนามันเลยเริ่มไหลบ่แหง
นิ่งเลยเนาะ ไปอีกทอดนึง
ไปไปรุ่นอีกท่อนึงจ้ะบ่มีกับเมื่อเอาหมาแล้วเนาะ มาอีกท่อนึง น้ำไหลบ่แหงจะบวกกับมันกิ่งไม้หลายบ่เคนก็เลยตัดสินใจว่าพอละบ่หวานต่อ
ไม่ละ
ดิเอาหมาอยู่
โอ้ได้เจ็ดแปดตัวแล้วเนาะ
ไว้
แต่ละเดียว
โลกว่าคนเลยนี่บ่เคนเลยไปเมื่อปิ้งยำเศร้าจะบัดนี้ได้เมนูแล้ว
ปลาอย่างวะ มาขุ่นเลย ปลาอะไรไม่รู้ หรือว่าก้อนหิน ก้อนหินกิ้งเหรอ โอ้โห
มาหยัง
ปลาข้อ
เอ้ยพี่น้องจ๊ะ ขาเมื่อ แวะอีกเห็นน้ำโตเลยแวะเบิ่ง ห่าน ได้ปลาข้อเลยติ
ปลาข้อเลย
โอ้ยเมียนควงโอเคปลาอีหยังวะเพิ่นวะ
เห็นว่า
ไฟขึ้นใส่
ตึ้มเป็นไฟขึ้นมา
เอามาใส่นะใส่หัน
นี่ดิ
โอ
นี่
้ ได้ปลาข้อป่นเพิ่มอีกบัดนี้ ห่านพอดีเลยบอกเคนเอ้ยแมงดาที่สอนกับยายยังบ่ได้หยังกิน
โอ้
ได้ปลาข้อ
เกี่ยวเนาะ เจอปากท่อมาได้
เดี๋ยวปากโทษบ่ได้น้ำโตน
หยามโอ้
ปลามันมักมาเล่น มันจะปลาก่อนหน้าเขาบาทเดียว
ขึ้น ขึ้น
เนาะ
ขึ้นขึ้น
กำเกือบบุหุ่ม ดีๆเด้อ
ดูตรงหน้านั้นเนาะ อย่ากัดแม่ออก
จักสิว่าแนวไหนใช่ ได้ตัวนี้แล้วว่าสิพาเมือกะพาเจอบ่อนเหมาะเจาะกับหวานเบิ่งอีกเนาะบอกเคนเนาะ ถ่ายพี่น้องเบิ่งอีกเผื่อได้จ้ะ
ไม่ได้
โอ้หมาลีลีบอกเคนเอ้ย ไปเมื่อจ้ะบัดนี้
สุกหรือยังจ้า อืมกินของเราเช้านี้ไปแป๊บเดียว
ใกล้จะสุกแล้วจ้านี่สุกข้างนึงเลยน่ากินบ่
โอ้
ข้างนึงมันยังบ่สุกนี่ดิใกล้แล้ว
ปิ้งปลาฮ้อนๆยามเช้า
ปิ้งทาเกลือเฉยๆจ้ะ ปิ้งทั้งเก็ดเลยเพราะว่ามันมีไข่จ้ะแต่ละตัวเนี่ยค่ะเดี๋ยวเขากินสองตัวนี้ตัวใหญ่เนี่ยไว้ให้ยายเนาะเพราะว่าตอนนี้ยายไปทำบุญจ้ะ
น่าเซ นี่ อย่าไปทำบุญ
ไป ใส่บาตรบ้านงานที่เพิ่นเก็บกระดูกอะจ้ะ
ไปตัก เมนเขาเรียกอะไร
ที่เพิ่นเพิ่งตายไปเมื่อกี้นี้
ตักบาตรตักบาตรตอนเช้าเนาะ
แม่น
เอ้ย
ได้แนวกินยามเช้าแล้วกินกระมุกหน่อไม้ที่
ทำคืนนี้เนาะ
เมื่อคืนแล้วก็สาวติ๊กสีตำแตงจ้ะกินเช้านี้แล้วก็ให้เบาเคนไปประชุมผู้ปกครองส่วนสาวติ๊กสีเข้าไปในไลน์อ่านรับออเดอร์หน่อไม้จ้ะพอหามาเมื่อวานมื้อเนี่ยเขาต้องส่งเนาะ
โอ้ ครับผม ครับผม
บริกินอ้างพี่น้องเด้อโอ้ยท้องห้องแล้วว่าถึงเมนูกัน
<laughs>
<laughs> สาวติ๊กยังไม่ได้ล้างหน้าเลยนี่เดี๋ยวไอ้กับข้าวปิ้งปลาแล้วเดี๋ยวค่อยเข้าไปอาบน้ำล้างหน้าแล้วก็พากันกินข้าวจ้ะ
ครับครับ
หมานอีหลีมื้อนี้
ตอนเช้าก็ไปหาอยู่หากินแต่เช้าเลย
สามตัวนี้ปิ้งอีกห้าตัวตากแดดส่วนปลาข้อเอาไว้ตำป่นกับแมงดาเนาะบอกแกเนาะ
นี่ได้กับข้าวหลายมื้อเลยเนาะ
เมน
ไปแป๊บเดียว
มาอยู่บ้านถ้าเฮาบ่อยากพวกกระปุ้นก๋วยเตี๋ยวอะไรพวกนี้เฮาบ่ได้ใช้เงินเลยจ้ะ
ครับซื้อเอาหาเอาอืม
ว่าแต่ขยัน หอยก็บ่อึดปลาก็บ่อึดเห็ดก็บ่อึดยังเต็มช่องฟิตอยู่เห็ดต่างๆกัน
<laughs> พอได้อยากได้กินครับ
จ้า
เอาครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยครับเราพบกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าพี่น้องพี่น้องห้าสิบบาทเอ้า ส่งเคอรี่เลย
กินกับโบเบิร์ตสิบบาท